สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้พบกับ สมเด็จนะครับ องค์นี้ องค์นี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ที่ ตั้งชื่อว่าเป็นองค์พิมพ์เจดีย์เกศป่ององค์ของเงาเซียนนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับผมได้แกะกรอบ ตอนแรกผมเลี่ยมเงินไว้นะครับ เลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินพลาสติกกันน้ำไว้ เลี่ยมเงินไว้ แล้วก็ ใช้ไปนะครับ พอดี ช่วงที่ผ่านมานะครับ ผม ได้ อธิษฐานจิตขอไว้นะครับ ขอกับองค์สมเด็จ ท่านไว้นะครับ ว่าถ้างานผมประสบผลสำเร็จเนี่ย ผมจะเอาไปเลี่ยมทองนะครับ วันนี้ผมก็เลย ได้แกะกรอบพลาสติกออกนะครับ เพื่อที่จะนำไป เลี่ยมทองนะครับ ตามคำอธิษฐานไว้ คืออธิษฐานไว้อย่างนี้นะครับ คือเดิมทีเนี่ยผม ทำการเสนอราคางานไปนะครับ ในรายการทำงาน ช่วงก่อนนะครับ ตอน ล้านกว่าบาทนะฮะล้านกว่าบาท ล้านกว่าบาทเกือบสองล้านแหละนะ แล้วก็ เอ๊ะว่าทำไมลูกค้าท่านเงียบหายไปจัง เสนอราคาไปตั้งนานแล้วก็ ไม่อะไรเลยก็นึกว่าจะไม่ได้งานละนะฮะนึกว่าจะไม่ได้งานละ ก็ ก็มีใจอยากได้งาน ที่ที่เสนอไปอยู่นะครับ แต่ลูกค้าเขาเงียบหายไปก็เลย ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานกับสมเด็จสององค์นี้นะครับ สององค์นี้มีองค์นี้หนึ่งองค์ แล้วก็องค์นี้หนึ่งองค์นะครับ ว่า ถ้าลูกค้าติดต่อกลับมาแล้ว แล้วเขาตกลงให้ผมทำงานนะครับ ทำงาน หมายถึงว่าได้งานที่ผมอธิษฐานเนี่ยผมจะไปเลี่ยมทองนะครับ ซึ่งตกอีกวันหนึ่งมานะ ผมอธิษฐานช่วงเนี้ยแหละ ช่วงหัวค่ำอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วก็ ตอนเช้านะครับ เจ้าของเขาติดต่อมานะครับ ตกลงเซ็นสัญญานะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มดำเนินงานไปได้สักสิบวันแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็กะว่าจะเอาไปเลี่ยมเลี่ยมทองนะครับ ตาม ตามคำอธิษฐานไว้นะครับ รับปากกับไว้นะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปไว้ก่อนนะครับ เผื่อไว้ดู เพราะว่าทำกรอบทองแล้วมัน มันไอ้นี่นะครับ มัน มันดูยากนะครับ นี่ พิมพ์เจดีย์องค์นี้เป็นองค์ที่ผมรักมากนะครับ รักมากเนี่ย เคยทำคลิปมารอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นอยู่ในพลาสติกนะครับ อยู่ในกรอบพลาสติก ทีนี้ก็เลยจะขยายให้ท่านดูแล้วกันนะครับ นี่อ่า องค์นี้เป็นเนื้อสมเด็จวัดระฆังที่เนื้อ แน่นมากนะครับ เนื้อแน่น พยายามจะหามุมให้ชัดนะครับ เนื้อแน่นๆ แป๊บนึงนะครับ ขออภัยหามุมกล้องก่อน อ่า ขยายแบบนี้แล้วกันนะครับ ขยายแบบนี้แล้วกัน แสงเยอะไป เป็นพิมพ์เจดีนะครับพิมพ์เจดีเกตป่องนะครับเกตป่อง ก็คือดู ตรงนี้แหละเกตท่านจะเป็นตุ่มเป็นป่องอย่างนี้นะองค์นี้มีเนื้อหาพิเศษยังไงนะครับผมถึงชอบนะ ขยายเนื้อให้ดูแล้วกัน เนื้อหาท่านจะเป็นประมาณนี้นะครับเนื้อตุ๊บตับเกรด A นะเขาเรียกว่าเนื้อเนื้อ A อะไรอย่างเงี้ยนะตามที่เซียนเขาบอกนะฮะซึ่งผมก็ ไม่องค์ไม่ A อะไรกับเขาหรอกนะครับก็ดูองค์ไหนสวยผมก็เก็บไว้นั่นแหละครับแต่องค์นี้จะใช้ติดตัวตลอดนะครับสวยนะครับ ถูกสัมผัสถูกใช้ใช้มาจนสึกนะครับก็ ยังเห็น เนื้ออยู่ที่ ด้านล่างนะฮะด้านส่วนลึกของเนื้อพระนะครับ ผมก็ มาขยายให้ชมกันดูนะฮะ นี่นะครับ นี่ด้านหน้านะครับนี่มวลสารนะครับมวลสาร จะมีเศษ เศษคล้ายๆเปลือกหอยอยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่สวยงามนะครับใน ในพระสมเด็จนะครับผม นี่ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลัง เรามาดูมวลสารด้านหลังกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ด้านหลัง มวลสารนะครับเนื้อท่านจะแน่นนะครับองค์นี้ เนื้อท่านจะแน่นมากนะครับ มวลสาร หินขาวนะครับหินขาว ผมทำคลิปนี้มันไม่ค่อยชัดเนาะนี่ไฟมันไฟมันสว่างผมก็อยากจะให้เห็นเนื้อชัดๆนะ เนื้อมวลสารนะครับ ก็ พระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จเป็นพระที่ หนุนดวงชะตา หนุนดวงชีวิตเรานะครับ อะไรที่ ไม่ ไม่ประสบผลสำเร็จเราอธิษฐานขอ ขอจากพระสมเด็จท่านได้นะครับ ซึ่ง ผม มีความเชื่ออย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยขออธิษฐานอย่างเงี้ยแหละนะครับ พระสมเด็จแต่ละองค์ที่ผมเคยมี แล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ได้งานหลังนั้นหลังนี้ที่ผมไปเสนอราคางานไว้ผมก็กรอบทองอะไรเงี้ยนะผมก็เก็บไว้ แล้วผมก็ประสบผลสำเร็จได้ได้ตาม คำอธิษฐานจริงๆนะครับ ซึ่ง มันก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ ความเชื่อส่วนตัวที่ผมมีต่อ องค์พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ผมมีความศรัทธา นะครับ ผมมีความศรัทธาผม ผมศรัทธาของผมเองนะครับ ไม่ ไม่ได้ เป็นข้อมูลที่จะต้องมาเชื่อตามนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นข้อมูลที่จะต้องมาเชื่อตามว่ามันจะเป็นจริงทุกอย่างนะครับ ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ใคร ก็แล้วแต่ใครนะครับ เพราะว่าถ้าแต่ละคน ก็มีความไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ขออภัยนะฮะ ดิ้นไปดิ้นมาผมก็พยายามจะหามุมส่องให้ท่านดูเนื้อนะครับ เนี่ย ส่องดูเนื้อนะครับ เห็นไหมเหี่ยวหดย่นนะ เนื้อสมเด็จท่านจะแน่นๆนะครับ เนื้อท่านจะแน่นๆ มวลสารนะครับ ขอบก็จะแน่นนะครับ ขอบก็จะแน่น มียุบย่นบ้างนะครับ มียุบย่นบ้าง โอเคนะครับ ก็ มาทำคลิปแบ่งปันความ คิดเห็นนะ แบ่งปันความคิดเห็นว่า พระสมเด็จมีพุทธคุณเรื่องอะไรบ้างนะครับ อธิษฐานจิตแล้วได้ดังสมปรารถนาจริงๆนะครับ ก็เอามา ให้ท่านดูแล้วก็ชมดูนะครับ สมเด็จ พิมพ์เจดีย์นะครับ อีกองค์หนึ่งเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวผมจะ เอาลงรูปชัดๆลงใน เมื่อกี้ผมถ่ายเป็นรูปรูปสตูแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงใน เพจนะครับ เพจของเงาเซียนส่องพระนะครับ ก็ใครอยากชมก็ เข้าไปดูได้นะครับ ในเพจเงาเซียนส่องพระ ผมก็จะเอารูปลงเรื่อยๆนะครับ บางบางองค์ที่ผมไม่ได้เอามาทำคลิปทำอะไร ผมก็ จะเอาลงในเพจนะครับ ไว้ ไว้ดูไว้แบ่งกันชมนะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับ ก็เอาไว้ ลงเล่นๆคำๆนะครับ ก็อาชีพหลักของผมก็คือทำรับเหมาก่อสร้างนะครับ รับเหมาก่อสร้างไม่ได้เป็นเซียนพระนะครับ ที่เล่นที่อะไรนี่ก็ สะสมนะครับ สะสมชอบ นะครับศรัทธานะครับศรัทธาก็เกิดพลังนะครับผมท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ ก็คิดดีทำดีก็จะได้สิ่งที่ดีๆตอบแทนนะครับ ไม่วันนี้ก็วันหน้านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ